เขาคือสิบ่จริงจังนำดอกหั่นนะ
โดย
ถ้าแบบเออซอยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพอคือเนาะเฮ็ดตอนแรกเนาะก็สิซอยเบิ่งแง่งลูกจ้ะเด้อยังพันแบบตกลงปลงใจยังกระดอกแต่ว่า
โดยโดย
แบบนี้ก็คืออยู่ ทางนี้ก็โอ้ยคันว่าเอาอีกก็จักสิเป็นอันนี้หรือบ่
โดย
ยันได้เฮ็ดเวียกผู้เดียวคือเก่าแบบนี้หั่นแหละ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวพามี อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวพามีกะอ่ายืนอยู่ที่หมู่บ้านสายบุญเด้อพี่น้องซึ่งว่าข้างหลังบ่าวพามีเนาะ อ่าก็เป็นที่ดินบ่าวพามีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะทางบ่าวพามีกะได้มาพี่และสิเข้าไปหาเอื้อหลาก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นนี่ก็ อ่าหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเข้ามาหาเพิ่นอยู่ที่ดินใหม่เพิ่นเนาะพี่น้องโดย อ่าเพิ่นเฮ็ดทานบ่หรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วมื้อนี้ก็สิมาถ่าย อ่าที่ดินใหม่เนาะสำหรับ เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาเด้อพี่น้องที่ที่ดินใหม่ของบ่าวพามีเนาะพี่น้อง โดยเดี๋ยวบ่าวพามีก็สิขอปีนเป็นกล้องหลังก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็อยู่ที่หมู่บ้านสายบุญเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะข้างหน้าบ่าวพามีก็จะเป็นที่ดินของบ่าวพามีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลยก็อ่าที่ดินของลานเอือหลาเนาะพี่น้องเนาะโดยข้างกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้นี่ก็อยากโคกๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะโดยฝนตกแล้วก็หญ้าก็เกิดหุ่มหลายพี่น้องเนาะเบิ่ง นี่แหละเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าอ่าดินบ่าวพามีได้ปลูกหยังแน่แล้วเพิ่นว่าเนาะ กะทางบ่าวพามีก็ทางสร้างพี่น้องเอ้ยเจาะน้ำสร้างเนาะแล้วก็ได้ซื้อตูบพี่น้องเอ้ยกระต๊อบเนาะ โดย ได้ซื้อตูบแล้วก็เฮ็ดกระต๊อบแล้วก็ทางสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิเข้ามาหาเอื้อละ ก็ข้างกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะข้างกันกะบ่าวพามีก็ยังบ่มีงบที่ว่าสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็อยู่ไปก่อนก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางอ่าแม่แดงเนาะเพิ่นอยู่ทางฮ่องกงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นซื้อให้ บ่าวพามีพ่อแม่พี่น้องต้องขอขอบบุญขอบคุณให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาเนาะที่ว่าเมตตาสงสารอยากให้บ่าวพามีมีที่ดินอยู่ที่หมู่บ้านสายบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝั่งนั่นก็ อ่า เป็นสวนมันเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามาหาเอื้อหลาเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นี่สบายดีน้องน้ำฝน โดยสบายดี ว้า
เรียกกับน้อง
เอ้ยกับน้องบ่
โดย
<laughs> โดย ว้ากกมันบ่เออล่ะหรือว่ากกหยังน่ะคือสูงแท้
มันมันต้น
ว้า สูงแท้อันนี้เนาะ ช่วงนี้ก็อยากคกๆเนาะเอ้ยเนาะเพราะว่า
มัน มันต้นได้ปลูก
มันเลยก็ช่วงฤดูฝนนะ
โดยมันทางมันก็ขึ้นขึ้นไว้คือยังนี่ อันนี้มันยืนต้น
โดย
ถ้าแม่เพิ่นเอามาปลูกเป็นต้นเลย
โอ้ โดยโดย เผาถ่านนี่จักรถนี่นะเอ้ย
สามหลดแล้วก็ตัดเองนำ
สามรถก็ตัดเอง
โดย
โอ้เตาบักใหญ่เนาะ
โดย
อ่าโอ้ของน้ำฝนน้ำฝนนี่เฮ็ดหยังแหน่ซอยแม่แต่ละมื้อนี่
<laughs>
<laughs>
บ่ขอหยังหลายดอกพันน้องพามีเอ้ยคันเอาไปนำเอาไปบ่ได้
โอ้ โอ
เอาไปบ่ได้กับรถเพบัดนั้น
้ รถเพ่บ่
แม่น
ว้า
บ่สเตอร์กับบี้
บ่สเตอร์กะบี
นั่นแหละจึงว่า
สาเหตุที่ว่าบ่ได้
ขอขอเดินสายเดียวดีกว่า
สายเดียวดีกว่า ตอนนี้น้องละอันเท่าไรแล้วน้ำหนักคะน้องละ
บ่ได้สั่ง <laughs>
โอ้แต่ก่อนเด้ค่ะ
แต่ก่อนก่อนที่ได้ดินเนาะ
โดย
ร้อยห้าโล
ร้อยห้าโล แบบคือแบบ อ่าธรรมชาติบ่น้องละอ้วนหรือว่าแบบเฮากินหลายบ่หรือว่าจั่งใด
บ่บ่ได้กินหลายดอก
เฮาน่ะหกสิบสองแล้ว
น่ะเดี๋ยว เยอะเนาะ
อันทาวานอยู่กับผู้น้อยนี่เนี่ยบ่เห็นเลยบ่น้องละ ลองอุ้มมึงดูหะน้ำฝน
เราว่าบ่ดู
สำเอื้อยกับน้องนะกับเอื้อหลานนี่เนาะ
แม่นคันขี่รถไปนำกันน่ะนั่นแหละจังว่าบ่อยากขี่
อ๋อ โดย
แม่ก็นักแล้วฝันลูกอีกโอ้ยรถจะไม่อยากไป
โดย แม่ปัดได้สบายดีอยู่บ่แม่ช่วงนี้ฮะ
สบายดีอยู่ค่ะโอ้ยแม่นี่ก็ต้นกระตูนี่ก็ก็พอไปพอมาแหละกินยาว่าซั่นซะ
โอ้ โดยอยู่ได้น้ำยาเนาะแม่เนาะ
แม่น
พ่อใหญ่เด้สะเป็นแนวใด
พ่อใหญ่น่ะโอ้ยนั่งนอนนั่งนอนนั่นแหละ
นั่นแหละเนาะตามประสาผู้เฒ่าแหละพี่น้องเอ้ยอายุเพิ่นก็หลายเลย
ตาม เจ็ดสิบแปดสิบเลย
อืม
โดย ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย
แม่นนะ ต้นลาว
คือหล่าที่สบายดีอยู่บ่สะเอื้อยช่วงนี้ฮะ
การคือที่เห็นเลยเนาะมี
โดย
การและไปหับจ้างคุณของน้ำแล้วก็เฮ็ดทานแบบนี้แหละ
โอ
ตัดฟืน
้
ฟืนผู้เดียวนั่นแหละ
ไปผู้เดียวแล้วค่ะไปกับน้ำฝนกับผู้ดีที่ถูกใจอีกแล้วล่ะ
โดย
เอามาบัดได้กัน สมมุติว่าไปหับจ้างมาเอามาแปลงรถซะฮะ ไปผู้เดียวดีกว่า
โดย คือไปรับจ้างนี่ถ้าว่าเอาน้ำฝนไปนี่
กลับมานี่ได้แปลงมันเลยรถน่ะ
ได้แป้งสาเหตุ
ถ้าเห็นเนี่ย <laughs> แม่แม่ก็นักลูกก็นักแล้วมันมันเฮ็ดให้รถเพหั้นนะ
ยันอ้วนโอ้ โดย พยายามลดให้เด้อน้องเด้อตื่นมื้อเช้าให้ออกกำลังกาย
แต่ว่าถ้าเพิ่นขี่ผู้เดียวก็ได้อยู่
โดย
แต่ถ้าขี่สองคนนี่บ่ได้ มื้อน่ะก็
โดยสบายดีน้องละ
มื้อน่ะก็ไปขุดห้องน้ำก็ไปไปกับแม่ก็
อ๋อ
คันสิเอาน้ำฝนไปน้ำก็โว้ยทางแบบว่าเปื้อนๆเนาะ
โดยโดย
ก็ไปขุดผู้เดียว ก็สองมื้อพอดีแล้ว ก็ได้เงินหกแสนกับพอดีให้ค่าเขา
โอ้
คุดหนึ่ง <laughs> จนเกือบตายเนาะแดดร้อนก็ร้อน
ขุดอยู่ไสหะเอื้อย
อยู่บ้านพนซิม
ไปไปผู้เดียวบ่
ไปตอนแรกอะไปกับนี่แล้วกัน แต่ว่ามันบ่มีแดดมันบ่มีแดดมันบ่มีห่ม
โอ้
กับอีต้นสบายดีไหมลูก
โดยโดย สบายดีป่าลุงก่อนน้องละ
สบายดีจ้ะลูก
ทุจ้าไหม ทางแห่งดื้อนาง <laughs> สบายดี
อันนี้หาจักปีแล้วเอื้อย
สามปีแล้วบ่
สามปีไปลิ้นบ่อนอื่นน้องละเดี๋ยวอันอันจกอันส่วนแม่สิถือฮะ
ไปดินปืนไม่รู้ไหม
เบิ่งกว่าแม่เจ้าหาเงินกว่าสิได้ข้าวน้ำสำปลาให้กิน
แมน
เอ้ยคนหูไอ้เนาะลูกเนาะ
จนรอดตายยังว่ามีเลย
โดย
ไปคือ <laughs> เจ้าของนี่ป้าเจ้ากะ อันสองมือสิแล้วบ่วะจะถาเบิ้งว่ะที่จริงก็เมื่อยแค่นั้นแหละดีได้แม่น้องโชคไปซอยตอนอันตอนที่สองค่ะ
โดย โอ้ โดยโดย
เพราะว่าบ่ไหวแห้งเลย
โดย คืออันข้าวน้ำซ้ำปลานี่เอื้อยทุกมื้อนี่ซื้อบ่หรือว่าจั่งใด
เป็นหนี้เพิ่นแล้วก็ได้เงินแล้วก็ไปใส่เพิ่น
โอ้ แบบไปรับเพิ่นมาก่อน
แม่นก็เข้าที่ว่าห้านที่ว่าเป็นหนี้ได้ก็มันก็สิหมดเลยเด้
โดย โดย
ก็หาไปแบบนี้แหละ แต่มันอุกใจน้ำหลดนี่แหละ เพราะว่าทางแบบนี้เนี่ยมันมันเพไว้
โดยซาเล้งเจ้าหั้นบ่
ก็เลย แม่นสเตอร์ก็ไปข้าวเดียวได หาก็เปลี่ยนยังบ่ฮอดเดือนซ้ำ
โดย
เอาอีกเลย บ่ไหวคันทางแบบนี้ ถูกนักฮะ
แม่นแม่นคืออันนี้นี่เจ้าเอาขี้ดินเนาะถมเนาะ
กะขี้เลื่อยน้ำ
โอ
ขี้ดินทางขางนี่นะ
้
เอาขี้เลื่อยน้ำเพราะอันขี้เลื่อยกะเอื้อยเอื้อยเอื้อยยังก็ไปแสงแสงยังมา ที่ว่าเอาขี้เลื่อยให้เขาหนองทงอันนี้
โอ้เพิ่นเอามาให้บ่
ขอเพิ่น
โดยโดย อ่า
นั่นแหละก็เลยว่าเออ
พี่น้องเอ้ย
ลองตัดสินใจมาอยาก เห็นช่อง YouTube
โอ้ คือเอื้อยหล้านี่มีช่องบ่
โดยกับบ่ฮู้ว่ามัน <laughs> สิเป็นไปได้เนาะเพราะว่าตั้งเอง
ใช่หาเอามาให้เราเบิ่งดูหะ
โดย
โอ้เพิ่นก็ตั้งช่อง YouTube ถ่ายแบบใดหะเอื้อยพิถีชีวิตบ่
โดยมันแหละถ่ายนี่แหละ ไปตัดไม้ตัดหยังก็ถ่ายนี่แหละ
เตาถ่านนี่ก็ใหญ่คือคนเนาะ
<laughs>
<laughs> ปากถ่านเพิ่นบักใหญ่ได้อยู่สามสิบถุง สามสิบสอบ ถ้าว่าไหม้เบิดเนาะ
บ่อันมันบ่อยากเบิดปานใดดอกเพราะว่าเฮาขี้เลื่อยก็ไหม้แบบว่าคันมันคันมันลึงแล้วก็เออ
อ๋อ
มันไหม้งาม
คืออันทางแม่ปัดนี่อันตอนกลางเว้นนี่มาซอยลูกบ่
ก็ซอยเพิ่นนั่นแหละ
โดย คืออาหลานนี่นอนพี่บ่เอื้อย
แม่นกับน้ำฝน
โอ้กล้าบ่นอนคือมืดแท้ ใต้หยังหะเอื้อย
โซลาร์เซลล์อันที่ว่าเพิ่นให้อยู่ตัวนั้นหั้นแหละ
โอ
ตั้งแต่มาอยู่ตะบิดพุ่นแหละ
้ โดยโดยเจ้าของเพิ่นก็มาอยู่บ่นี่ฮะ
เจ้าของไส
อาเจ้าของที่นี่นะ
บ่ฮักก็เกิดลูก
หากเกิดลูก
เด้
ใส่
นี่
มีช่องคือหลายช่องแท้
กันนั่นแหละลองเห็นแล้วมันเด้งออกมันไม่ลงชื่อเขาใส่บ่ได้
สาว สาวหล้า Channel สาวหล้าบ้านป่าสิให้เพิ่นติดตามช่องได้นี่นะ
ช่องนี้ช่องนี้ นี่ผู้ติดตามเจ็ดคนนี่
โอ้
สาวละสาวลาบันปานี่
คือตั้งยาวแท้อ่ะลองอันน่ะไปเห็นเมนูหลักเบิ่งดูฮะ
เนี่ยอะไรวะ นี่มันมันอะไรมัน
โดยอ่ะใส่เบิ่งจดไว้อยู่บ่ Gmail
อันนี้มันเป็นมันอยากเป็นแบบนี้ฮะเนาะ
โอ้
เดี๋ยวเอาเขาตัวนี้ก็ได้
จำพอแล้วคนหาคือบ่เห็นเนาะ
นั่นแหละเฮ็ดเองอะนะจากสิหาไป
โดย บ่จื้อบ่ Gmail กะ
<laughs>
เมลเมลแล้วก็เบอร์โทร
จะเป็นเบอร์โทรของแม่
โอ้แต่ว่ามีเบอร์โทรแล้วก็มีเมลหาได้อยู่หั้นนะถ้าว่าเมลกับเครื่องเลยแม่นบ่
โดย
โดย
ก็เฮาสิเบิ่งนี่ได้เนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดช่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตบ่เอ่ยล่ะ
โดย
โอ้มีหยังก็ถ่ายลงช่องแม่นบ่
โดย
อ่ะพี่เกษาก็
ก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนเนาะกำลังเรียนเว้า
พี่เกษาก็มีช่องแล้วกำลังเรียนเว้า
โอ้ย โดย
โดยนี่แหละเนาะพี่น้องช่อง YouTube เพิ่นสาวหล่าสาวลาวบ้านป่าเนาะ
โดย
โอ
ก็นั่นแหละเห็นบ้อกที่ว่าแชทหาน้องพามีว่ามาเบิ่งให้แหน่ว่า
โดย โดยฝาก เอฟ ซี เนาะไปติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องสาวหล่าสาวลาวบ้านป่าเนาะ
โดย โดย โดยก็จังได้ก็ฝากนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สลายเด้อ
เพิ่น โดย
สลาก็หารายได้เสริมเนาะเพราะว่าเฮ็ดงานนั้นนั่นนี่ก็ก็คือที่เห็นแหละเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เนาะมันก็บ่พอจ่ายพอใช้ก็ก็เลยต้องลองมาเฮ็ดช่องคือน้องๆเพิ่นเบิ่งหั้นนะ
โดย โดยโดย
เพื่อสิมีรายได้เสริมเข้ามา
แม่นแม่น
โดยก็จังได้ก็ฝากติดตามนี่เด้อกดไลค์กดแชร์สละเป็นกำลังใจสละนี่เด้อแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดยอ่าพิธีชีวิตเนาะเอ้ยเนาะสู่ชนเพิ่นก็ได้
โดย โทรศัพท์กระสู่ชนแฮะ <laughs> ตั้งช่องใครจะกระเด้งออกเด้งออกกันหมด
โอ้
ฝากอันนี้มาให้น้องลาตีนี่
โอ
ไป้นี่เด้อสิพาไปซื้อของกิน
โดยสบายดีเด้อเนาะสาวแหลมน้อย
โดยสบายดีสิไปซื้อ
อ่า
เพิ่นก็มีช่อง
ของกิน
โดย
คือกันเลยเพิ่นก็
โอ้มีช่องบ่เจ้ากะ
โดยมีคือกัน
เห็นเพิ่นคอมเมนต์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้หักบัวลายบันได
เจ้าก็อยู่หมู่บ้านไสบุญบ่
แม่นก็มาอยู่
โอ
อ่ะซื้อไว้แต่พร้อมกันผู้ใดแต่หักหากะมา
้ โดยทุกคนบ้านใดเจ้าฮะ
อยู่เมืองไซบุรี
ไสบุรี
สบายดีเด้อ
โดยสบายด
อยู่เมืองีไซบุรีพูดทางบ้านบางนาวเข้าไปพู
รู้จักบ่เบาแอฮะ
มาเอ
เบาแอไสบุรีรู้จักบ่
โอ้โห
อ๋อแต่ว่าหาก็มาอยู่เนาะ
แม่นได้บางเดือนหนึ่งเลยตะกี้เสาห้องอยู่รักเป็ดนี่แล้วก็มาอยู่นี่บัดนี้
โดยโดย อื มเห็นเพิ่นไปคอมเมนต์อยู่ทุกคลิป
โดย มาเป็นหมู่
อ่า
พี่น้องเอ้ย
กัน
มักฟังเพลงเพิ่นแล้วก็ เอส เอฟ ซี เบิ่งแต่หึงนะ
โดยโดยขอบใจ
ตะกี้
เลย
นี่เด้อนี่เด้อ
หลายๆ โดยดอกกระเจียวบ่
หักบ่ได้หลายบันไดของเขาเจ้าหากะเก็บเลย
โดย ขอบใจหลายๆโดยโดย
ลาตีว่ามาให้มื้อนั่น ก็เลยสิฝากมาให้เพิ่นก่อนเด้อ
อืม
เพิ่นก็
ไปก่อนเด้อ
โดยโดยขอบใจหลายๆ
เพิ่นก็ว่าเออฝากช่องข้อยก็ฝากช่องน้ำเพิ่นนั่นคือกันเพราะเพิ่นก็มีเอฟ
ฝากได้ฝากได้
ซีหลายกว่า
ไปติดตามใน
เออ
ฝากแล้ว
เด้อ
โดยผักนี่เด้ออันช่องแหลมน้อยสาวลาว
แหลมน้อยสาวลาว
นึกว่าเจอเอฟ
โดย
ซี ผู้มักแล้วก็ลืมซื้อช่องตัวเอง
แหลมน้อยสาวลาวเลยก็สาวลาสาวลาวบ้านบ้านป่าเนาะ
โดย
โอ้
เดี๋ยวอีกสิบมื้อจึงเปลี่ยนชื่อใหม่เพราะว่าตั้งผิด
โอ้
เพราะมันตั้งไปแล้ว
ไปกันเด้อ
โดยโดย
นะ
ขอบใจละลายๆเด้อ
ขอบใจ โดยโดยอยู่ดีมีแฮง
โดยนี่ก็
โดยสิไปซื้อของ
ยังอันนี้คือถึงใหญ่ถึงยาวแท้อันนี้ใส่จับมาเบิ่งดู
มักบวบ <laughs> โดยทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเนาะ
อ่า
มักบวบปลูกอันนี้อยู่เฮือนนี่
โดยโดย
อืม
ป้าใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
ยังมีใหญ่กว่านี้แต่มัน
บ่
เอาไว้ให้มันเป็นอันนี้เด้
ปลูกเองบ่
โดย
บักบวบหอมบ่สละ
แซ่บหวาน
โดย
แกงใส่หน่อไม้นี่สุดยอดเลยแหละ
ยอดมันนี่กินได้บ่
ได้ อันหนึ่งกินคู่มือได้ค่ะ
กินอันนี้บ่แต่ละมื้อกะ
แมน โอ้ยแจ่มปลาแดกนี่คุยใส่คุย <laughs> โดย
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เอาของฝากของต้อนให้
จะเบิ่งนี่ผ้าผ้าแพร่นี่เหือเด้อบ่แม่นอาบน้ำ
โดย คือมื้อนี้นี่บ่ได้ไปทางใดก็เฮ็ดเวียกในเรือนในซานเนาะเอื้อหล่ะเนาะ
โดยมันบ่มีผู้จ้างแล้วก็อยู่เฮือนคันเขาโทรมาเออไปเฮ็ดเวียกให้แหน่ก็ไป
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็เอาเบอร์โทรไว้เลยเด้
คือแบบแต่ละมื้อนี่ไปเฮ็ดเวียกหยังแหน่เจ้าฮะ
ก็สมมุติว่าเพิ่นให้ไปล้างจานก็ไป เพิ่นโทรมาบอกกันเพิ่นว่าเออไป ทางสวนอิหยังก็ไปคันว่าเพิ่นจ้างหั้นนะคันเพิ่นบ่จ้างเฮาก็ไปหาแก่ไม้มาเฮ็ดทานแบบนี้แหละ
โดย โดย คือแกใส่ซาเล้งเอื้อยนี่บ่มา
แม่นแหละ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัดอีกก็ผู้เดียวอีกค่าอีก
เอาผ้าบ่ได้มีเลื่อยบ่เอื้อย
บ่เด้มือจนอันนี้บ่ได้พุ
ว้า
เลื่อยบ่เขา
โดย ผลบ่ได้ติ
มันมันว่าพ้นบ่ได้มันมันหมดสภาพเลยนะเลื่อยค่ะ
หมดคมว่าซิซะเนาะ
คือคนเลยนะ
เออ <laughs> โดย โดย
บางเทื่อก็โอ้ยพามีจักสิว่าในได้ช่วงนี้ แห้งแบบแมนยูนก็สาธุเพิ่นมีดินมีเฮือนมีซานให้อยู่เนาะก็ดีใจหั้นแหละ
โดยโดย
แต่ว่าเศรษฐกิจช่วงนี้บ่ไหวแห้งพามีเอ้ยอิหยังก็แพงหมด
ค่าครองชีพแพง
แม่นเฮาไปสมมุติว่าเฮาบ่มีเงินซื้อน้ำมันไปเป็นหนี้ไผบ่ได้เด้
โดย
พันกีบเขาก็ยังบ่ให้เป็นเด้
โดย
นั่นแหละเฮาจังว่าโอ้ย จังมื้อใดสิเพิ่นสิบอกเลขเนี่ยเนาะ แต่ว่าบ่เคยซื้อจักเทื่อดอก
ฝันฝันดี ฝันดีอยู่บ่นอนเรือนอันอยู่พี่นะ
ก็บ่ บ่ได้สนใจเรื่อง เลขเรื่องหยังหั้นนะแต่เว้านะ
เมื่อยเนาะ แบบมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เมื่อยแม่นบ่
เพราะว่า นี่ ถ้าล้มนอนลงแลเจ็บแท้เจ็บอ่ะ
โอ
เต็งคิงจนบ่อยากได้
้ อันพยาธิหั้นบ่
เจ็บสันหลังนี่เพราะว่านี่ทงบีมันเกี่ยวกันเนาะ
เจ็บสันหลัง โดย
แต่ว่าก็บื้นเฮ็ดไปแล้วแต่สมาคันใครเนี่ยแต่เฮาเฮ็ดได้คันเฮาล้มนอนลงเลยก็แล้วโลด
โดย โดย
นี่ถ้าเบิ่งว่ามื้อแลงนี่จะเอาเลยแล้วเนี่ย
ขุดดินถม
โดยเลยก็สิเอาขี้เลื่อยใส่เพราะว่าขี้เลื่อยมันน้อยเดียวเด้
ขี้เลื่อยบ่พอบ่
สิบสองสอบ
เอาเบื้องหนึ่งสิใส่อันขี้เลื่อยเบื้องหนึ่งสิใส่ขี้ดินบ่
บ่แม่น
ใส่แต่ขี้เลื่อยทั้งเทิงนี่
โอ
เอาขี้เลื่อยปกเทิงๆ
้ โดย โดย
ใส่ขี้ดินเบิด
ได้ได้อยู่ดอกสามสิบสอบ โอ้ เพิ่นก็ขุดขี้ดินพี่น้องเอ้ย
ก็ยังไข้กว่าอยู่ต้นอยู่ผู้ใดอยู่ดินผู้ค่ะ
โดย
แข็งแท้แข็งว่าต้องมาน้ำสองมือบ่ได้ <laughs> จังได้ขุดได้ค่ะอยู่ค่ะ อันนี้ยังไข้เดียวว่าดินอันนี้
โดย
เดี๋ยวขึ้นสูงลูกชีวิตมันพอแล้ว
พอแล้วไม่บอกเอาคืนเลยได้เนี่ย
นี่แหละเอาเอาเอาขี้เดือยมาถอกใส่ที่อันแม่เห็ดแบบนี้นะขี้เดือยถอกใส่ทั้งเทิง
นั่นแหละว่าเออหาน้องพามีมาเป็นอาจารย์ให้แน่ว่ะ
โดยก็ลองเฮ็ดเบิ่งเอื้อล่ะเอ้ย
โดย
ถ้าว่าเราอันมีอ่า Gmail ในเครื่องแล้วก็เบอร์โทรหั้นนะ
โดยมีอยู่ห้องแม่
โดยชื่อช่องเพิ่นก็สาวหล้าสาวลาวบ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะฝากไปติดตามให้เพิ่นนี่เด้อตอนนี้จักคนก็
โดย
เจ็ดพัน บ่
เจ็ดคน
โอ้เจ็ดคน <laughs> โอ
โอ้ยว่าเป็นตาดีใจเลยเจ็ดพัน
้ โดยโดยนั่นแหละค่อยเป็นค่อยไปเอื้อล่ะเอ้ย
โดย
พยายามลงคลิปแล้วก็เปิดกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนำ
โดยกะนั่นแหละเห็นบ่เป็น
โดย อ่าต้องเข้าในไอ้แอป KineMaster หั้นแหละอัดอัน CapCut ก็ได้ เพราะว่าโทรศัพท์แบบมันปิ้นกล้องหน้ากล้องหลังบ่ได้หั้นนะ
โดย
ค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นตอนเนาะแม่ปัดเนาะอ่ากด YouTube ก็คือพันคนติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมง
โดย
โดย
การนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเบิ่งดอก
มีแต่เบิ่งเจ้าของบ่
แม่นแล้วบางมูเลย <laughs> ยอดวิวต้องเป็นล้านเป็นแสนดอกมันมาเบิ่งยอดวิวตัวเองร้อยหนึ่งกระบอก <laughs> เล่นคลิปอันนี้พุ่นน่ะดอกเพิ่นเว้าว่า
โดย
แต่ก็ถึงบ่มีผู้เบิ่งก็สิเฮ็ด
โดยสู้สู้ต่อไปหั้นนะสู้ต่อไป
เอาตั้งใจเฮ็ดแหละเนาะ เลย
บ่ได้มื้อหนึ่งก็มื้อหนึ่ง
ลูกก็ ทั้งค่าเฮียนค่าหยังอย่างเนาะพ่อมีเอ้ย
โอ้อันคือน้องน้ำฝนก็ยังเรียนบ่ล่ะ
บ่ น้องสันว่านี่แหละน้ำฝนใหญ่แล้ว
ซันว่า เรียนฮอดห้องอ่าป.ใดแล้วซันว่า
ปหนึ่ง
ซันว่าฟ้าใสเรียนเบิดสองบ่
บ่ฟ้าใสบ่ได้เฮียน โอ้ยหาเงินสิกินกันทั้งยากเลยไปหาให้เฮียนโอ้ย
นั่นแหละเนาะ
เครื่องนะเครื่องนุ่งเสื้อขาวกับสินหันแสนสองแสนพู้น
โอ้
อิหยังก็แพงหมด
เพิ่นเข้าได้จักมื้อแล้วหะเอื้อย
ก็
เขาแต่
หลายมื้อเติมมันตั้งแต่เปิดเฮียนแหละ
แต่วันที่หนึ่ง
แต่ว่าช่วงนั้นบ่ได้ไปเพราะว่าเพิ่นไอ
โดยโดย
อันอาจารย์เลยบอกว่าอันให้เซาไอจังมาอย่ามันติดหมู่
อืม โดย
และอันไอ้น้องเทศบ่ได้มานำบ่
โดยเนาะเฮาก็สิเอาอ่าเงินพอได้ใส่น้ำมูกน้ำมันให้เอื้อยก่อนเนาะเอื้อยเนาะเฮาก็มีบ่หลายแต่ก็อยากให้เนาะสงสารพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็สู้ๆต่อไปเด้อล่ะเด้อเนาะอ่า เอฟ ซี ก็ฝากไปติดตามช่องเพิ่นแหน่สาวหล้าสาวลาวสาวบ้านป่าเนาะแม่นบ่
สาวหล่าสาวลาวบ้านป่า
สาวหล้าสาวลาวบ้านป่าโอ้โดยโดยสู้ๆเอื้อยเฮ็ดเวียกต่อไปเนาะ
โดย โดย แม่น
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สู้ซนเป็นแม่อันเลี้ยงเดี่ยวเนาะ
เลี้ยงเดียวที่มีผัวที่ไรกัน <laughs> มีแต่
มีอยู่บ่คนมาลมซุมื้อนี้
ก็มีอยู่เขาก็ยังมีอันอยู่ได้เลยมีคนตาบอ้ดมาลง
โอ มีอยู่บ่
<laughs> ก็มีอยู่แต่ว่าทางอันนี้ แบบอันว่าหยอกว่าตั้งจีบนั่นแหละแต่เขาก็ เขาคือสิบ่จริงจังนำดอกหั่นนะ
โดย
ถ้าแบบเออซอยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพอคือเนาะเฮ็ดตอนแรกเนาะ
<laughs>
เออ ก็สิซอยเบิ่งแยงลูกจ้ะเด้อยังพันแบบตกลงปลงใจยังกระดอกแต่ว่า
โดยโดย
แบบนี้ก็คืออยู่
และหมู่ก็ได้ลูกได้ผัวแล้วเนาะคือสตุกกะ
โดย ทางนี้ก็โอ้ยคันว่าเอาอีกก็จักสิเป็นอันนี้หรือบ่
โดย
ยันได้เฮ็ดเวียกผู้เดียวคือเก่าแบบนี้หั้นแหละ
นั่นแหละเนาะ อาจั่งใดก็เฮากลับก็เด้อเอ่ออ่าเอื้อหล่าเด้อเนาะอยู่ดีมีแรงมีโอกาสมื้อหน้ามื้อในก็จั่งสิเข้ามาหาใหม่อ่ะพอได้ใส่น้ำมูกน้ำมัน
โดย โดยขอบใจหลายเด้อ
โดย
คำบ่ได้น้องพามีก็เออล่ะก็สิว่าได้น้องพามีเอ้ยเวลาบ่มีเน็ตก็น้องพามีก็เติมให้ก็เอ้ย
โดย โดย โดยบ่เป็นหยังเนาะช่วยเหลือกันไปโดยโดย
โดยขอบใจน้องพามีหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงยอดวิวปังๆเด้อ
โดยสาธุ
เจริญเนาะโอ้ไปไกลอย่าลืมเอื้อยเด้อ
โดย โดยโดย
เอาเอื้อยไปนำ
<laughs> โดย โดยกลับก่อนเด้ออะอยู่ดีมีแรงสบายดี
โดย เดินทางปลอดภัย
โดย